สวัสดีครับผมนี่จะมาสอนใช้สอนลงโปรแกรมNo Delay นะฮะ Propump RCX Macro สอนลงสอนใช้นะครับ ลองทำตามดูนะฮะ เริ่มจากขั้นตอนแรกเข้ามาที่ TS3 ของเรา คลิกขวาที่ห้องไฟล์เกมดาวน์โหลด นะครับใน TS โอเค Open File Browser ครับ ในที่นี้ผมจะใช้No Delay ของ Serve Dharma RCX ของ Serve Dharma นะครับ แล้วก็โปรปั๊ม macro ผมก็ทำการโหลดเลยครับ No Delay Dharma นะฮะ โอเค ผมโหลดไว้แล้ว แล้วก็ RCX ในเซิร์ฟของ Dharma โอเค ผมก็โหลดไว้แล้วเหมือนเช่นกัน ต่อไป Macro โอเค โหลด Low Potion คือโปรปั๊มนะครับ ส่วน Macro กับโปรปั๊มนี่จะใช้ได้ทุกเซิร์ฟ ส่วนRCX กับ Dharma เอ้ย RCX กับ No Delay นี่ ผมจะทำไว้ให้นะฮะ แล้วแต่เซิร์ฟนั้นๆนะฮะ No Delay นี่ก็จะขึ้นต้นด้วย NDL นะฮะ RCX ก็ RCX ครับ แล้วแต่ว่าจะเซิร์ฟไหนใช้ชื่ออะไร ผมจะใช้ นี่ฮะ No Delay เซิร์ฟ Dharma แล้วก็โหลดไปเลย พอโหลดเสร็จแล้วทำการแตกไฟล์ครับผม มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ดาวน์โหลดในคอมเรา นี่ได้แล้วครับ 4 ตัว เริ่มจากแตกไฟล์ Dharma นะครับ ผมจะดึงเข้าใจง่ายๆนะฮะ ดับเบิลคลิกแตกไฟล์ขึ้นมา ผมลากมาไว้ที่เดสก์ท็อปเลยครับ นี่ผมก็จะได้ละ ได้แล้วครับ นี่คือ no delay นะฮะ แตกเสร็จแล้ว no delay ต่อไปผมจะแตกไฟล์ macro ผมก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา ดึงไฟล์ macro ออกมาได้แล้ว มันก็จะมาอยู่ที่เดสก์ท็อป ต่อไป RCX ผมก็ดึงไฟล์ RCX ออกมาเลย ไม่ต้องไปกดอะไรยุ่งยากครับ Low Potion ลากออกมาเลยครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือไฟล์ no delay ครับ จะทำการเอาไปใส่ก็คือ ผมจะมาใส่เซิร์ฟ Dharma โอเค ผมคลิกขวาที่ไอคอนเซิร์ฟเวอร์ Dharma นะฮะ แล้วเลือก Open File Location โอเค มันก็จะเปิดไฟล์ขึ้นมานี่เซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Dharma โอเค ผมก็ลากไฟล์ no delay ที่แตกออกมาเมื่อกี้เข้าไปใส่เลยครับผม กด copy and replace โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับการลง no delay โอเค ต่อมา RCX RCX นะครับ ก็ทำการเปิดขึ้นมาเลย ดับเบิลคลิกไอคอน โดยไม่ต้องแตกไฟล์ไม่ต้องอะไรครับ เอาไว้ที่เดสก์ท็อป ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลย โอเค มันก็จะขึ้นอะไรช่างมัน กดพับลงไป ในการเข้าเกมผมแนะนำให้เข้าเป็นตัวข้าม patch นะครับ โดยการมันจะมีข้าม patch กับโหลด patch อะ จะมี 2 ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือโหลด patch ตัวนี้คือข้าม patch จะเอามาไว้หน้าเดสก์ท็อปก็แค่ คลิกขวาค้างนะครับ แล้วลากมาไว้ที่เดสก์ท็อป create shortcut here นี่มันก็จะมาอยู่เป็นไอคอนโอเค ผมลงไปแล้ว ลบทิ้งไป ข้าม patch นะครับ พอเปิด RCX เสร็จเข้าเกมมาเลย เรามาดูกันว่าใช้ได้หรือไม่ได้ ทั้ง No Delay และ RCX นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน โอเคนะครับ RCX ใช้ได้แล้ว ส่วน No Delay จะดูว่าติดหรือไม่ติดนั่นคือเมาส์จะเป็นสีฟ้านะครับ ลองสังเกตดูเมาส์จะเป็นสีฟ้า โอเค ติดหมดแล้วนะครับ ทั้ง RCX No Delay ใช้ได้เรียบร้อย ต่อมาจะเป็นการเปิดโปรปั๊มนะครับ โปรปั๊มจะใช้เป็นตัว Low Potion โอเค ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย เปิดมาหน้าต่างโปรจะเป็นแบบนี้ครับ โอเค เรียบร้อยเข้ามาในเกมครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆบางคนจะพับอยู่ เราต้องกางมันออกมาครับ แล้วเปิดค้างไว้ตลอดห้ามปิดนะฮะ ใช้โปรปั๊ม โอเค เปิดไว้ให้มันเห็นหลอด HP SP เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ การเซตโปรปั๊มคือเริ่มต้นคือเปิดโปรเข้ามาในเกม แล้วก็ กด Ctrl F1 ครับ Ctrl F1 แล้วมันจะเหมือนเป็นถ่ายรูปภาพมา นี่ครับ มันจะถ่ายมา จะได้เป็นแบบนี้ พอได้หน้าต่างมาเป็นแบบนี้เราก็ทำการคลิกซ้ายครับ ให้ลูกศรสีแดงมันชนหัวชนท้ายแบบนี้ แล้ว SP จะเป็นการคลิกขวาให้มันเป็นสีน้ำเงิน โอเคทำให้มันสุด หัวสุดท้ายนะครับ แล้วต่อมาจะเป็นการตั้งค่าว่า HP จะปั๊มไว้ F ไหน SP ปั๊มไว้ F ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเอา HP ไว้ F5 แล้วกัน F5 SP ผมจะเอาไว้ F3 โอเค เพื่อนๆ คนไหนสะดวกจะเอาไว้ F ไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ส่วนในส่วนนี้ผมตั้งไว้ที่ 80% ก็คือ HP ถ้ามันต่ำกว่า 80% มันจะทำการปั๊มอัตโนมัติครับ SP ก็เหมือนกันฮะ ผมตั้งไว้ที่ 80 เท่ากัน โอเค เรียบร้อยครับ การตั้งโปรกด Start ได้เลยครับ กด Start เข้ามาในเกมครับ ไปลองกันว่าโปรปั๊มใช้ได้ไหม โอเค มาลองกันเลย นี่ผมไม่ได้กดนะฮะมัน โอเค ปั๊มครับ เรียบร้อย ปั๊มเอง ปั๊มอัตโนมัตินะครับ โอเค กลับมา ต่อมาเสร็จแล้วโปรปั๊ม ต่อมาครับ Macro Gamer เปิดขึ้นมาเลย Macro Gamer สีเขียวๆ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ปิดไปเลยอันนี้ กดไฟล์ครับ โหลดโปรไฟล์ เลือก F1 ครับ กด Open กด run เลยครับ เข้ามาที่เกม มาดูกัน เอา skill ไว้ F1 ทุกครั้งนะครับ ที่เปิดโปรนี้นะฮะ โปร macro เพราะว่าผมตั้งไว้ที่ F1 นะฮะ โอเค มาลองกันว่า macro ใช้ได้ไหม ก็คือกด F1 ค้างเลยครับ มันก็จะใช้ skill รัวๆ ใช้ได้ทุก skill นะครับ แล้วแต่เราประยุกต์ใช้เอาเอง โอเค แล้วทีนี้ผมใช้ skill เจาะของ Wizard มันก็จะกดไม่ต้องคลิกเลยครับ กด F1 ค้าง มันจะคลิกให้เราแค่ลากเมาส์อย่างเดียว ลากเมาส์ โอเค ใช้ได้ครับ ติดเรียบร้อย ก่อนจะใช้ macro กับโปรปั๊มนี่ผมย้ำนะครับ ต้องเปิด RCX คู่กันไปนะฮะ เปิด RCX เปิด macro เปิดโปรปั๊มนะครับ ใน Guild War ก็ต้องใช้เช่นกันครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เป็นก็ลองทำตามดู ต้องใช้ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะ My Bio Slim ก็คือเอา skill Slim ไว้ F1 เลยครับ แล้วก็ไว้บูอะไรก็ตั้งค่าเอาครับ แล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปกดมากครับ เราแค่กด skill Slim แล้วเราก็กดเดินเดินเดิน โอเค แค่นี้เองครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ติดต่อสอบถามได้ใน TS นะครับ โอเค ขอบคุณครับ